คู่แรกครับไทยพบกับรัสเซียครับเชิญรับชมความมันได้เลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องเจ็ดสีร่วมกับ เพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นและ CP เสนอการถ่ายทอดสด 3 ชั่วโมงเต็มครับจากเวลานี้ไปถึง 4 โมงเย็น นี่คือศึกมวย CP Fresh Mart และคาราวาน CPF สดจากบริเวณสนามกีฬากลางจังหวัดพิษณุโลกนะครับนี่เป็นคู่แรกของการถ่ายทอดสดในวันนี้ โอเลดง CP Fresh Mart นะครับนักชก ชาวไทยในขณะนี้นั้นเป็นรองแชมป์อันดับ 4 รุ่นซูเปอร์ฟลายเวทของสมาคมมวยโลก WBC อุ่นเครื่องเป็นคู่แรกกับนักชกจากแดนหมีขาวนั่นก็คือรัสเซีย วลาดิเมียร์ลิเคน
มาเริ่มยกหนึ่งนะครับ
คุณดำรงตายทองคุณสิมิงขาวนะครับและผมชัยทัศน์สารทานรวมทั้ง คุณสุทธิพงศ์ ร่วมกันบรรยาย
มาเริ่มยกหนึ่งนะครับอดีตแชมป์โลกของเราก็คือโอเลดงนะครับซีพีเฟสมาร์ท ก็เป็นนักชกแดนใต้คนแรกนะครับที่เป็นแชมป์โลกโดยวันนั้นก็ชนะเด่นจุลพันธ์ นี่นะครับเป็นมวยซ้ายร่างกายก็เริ่มจะดีขึ้นดีขึ้นตลอดเบอร์ก็สูงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับวันนี้ในศึกมวย CP เฟสมาร์ทแล้วก็คาราวาน CPF ด้วย
ก็เป็นการรวบรวมเอา ว่าที่แชมเปี้ยนอดีตแชมป์มารวมกันไว้ในวันนี้ทั้งหมดเลยนะครับมีโอเลดงมีชัยโย มีนกน้อยมีวันชนะมีสิงห์สายันและก็แสงชัยจิต ประยูนนี่เป็นดาวรุ่งดวงใหม่ของ เพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่น
ต้องยอมรับเลยครับรายการในวันนี้ครับศึกมวย CP Freshmart และคาราวาน CPF ครับ ครั้งนี้ก็ได้ท่านสุภชัยเอี่ยมสุวรรณครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ร่วมกับเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนโดยคุณอดิเรกศรีประทักษ์กรรมการผู้จัดการใหญ่และประธานคณะผู้บริหารร่วมกับท่านดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์ประธานผู้บริหารฝ่ายปฏิบัติการของบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนอกจากเราจะมีมวยทำการแข่งขันแล้วครับสินค้าราคาพิเศษที่เป็นการช่วยเหลือค่าครองชีพพี่น้องครับชาวจังหวัดพิษณุโลกแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงครับก็เรียนเชิญกันได้ครับ
ของกินของใช้นะครับผลิตภัณฑ์ของ CP สะอาดแล้วก็ประหยัดซื้อได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันอาทิตย์
ครับ มาเริ่มยกหนึ่งนะครับปลายยกแล้วมาดูว่าของเรานะครับก็เริ่มจะเข้าฟอร์มมั้งไงเนี่ย นักมวยชาวรัสเซียนะครับคริเชน มาดูว่าจะทนไหวหรือเปล่า วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับ บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดขบวนรจจองไฮลักซ์รีเวอร์ทุกรุ่นของโตโยต้าแล้วก็ไปที่โตโยต้าเคมอเตอร์21 สาขา แล้วก็รับประกันเข้าศูนย์ซ่อมเครื่องถึง8 ปีมีถึง19 แห่งเลยนะครับ
ว่าซื้อรถยนต์กับทาง Toyota K Motor หายห่วงครับหายห่วงแล้วตอนนี้มาดูครับโอเลดง อย่างที่เรียนไว้ครับเป็นนักชกชาวใต้คนแรกครับที่เป็นแชมเปี้ยนโลกสถาบันหลักตอนนี้เตรียมความพร้อมครับเพื่อจะล่าเข็มขัดแชมป์โลกสมัยที่2ต่อ
นี่เป็นโปรแกรมใหญ่ของเพชรยินดีบ็อกซิ่งและก็ช่อง 7นะครับเพราะว่าจะสดจากที่นี่2รายการด้วยกันวันนี้และวันที่ 27 นั่นก็คือโตโยต้ามาราธอน
เอา
3 ชั่วโมงเช่นเดียวกัน
หมดยกก่อนครับ
กลับเข้าสู่สนามนะครับชมผลงานในยกที่ 1ที่เป็นคู่อุ่นเครื่องคู่แรกนะครับ โอเลดงกับนักชกจากรัสเซีย วลามิเดีย ลิเคน กราบขอบพระคุณนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกคุณสุภชัยเอี่ยมสุวรรณและท่านรองผู้ว่าคุณท่านรองท่านทัชชัยศรีสุวรรณนะครับรวมทางกรรมการผู้จัดการใหญ่และประธานคณะผู้บริหารของบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนคุณอดิเรกศรีประทักษ์
มาเริ่มกันต่อยก2นะครับของคู่อุ่นเครื่องของโอเลดงนะครับ CP เฟสมาร์ทอดีตแชมป์โลกของเรากับริเคนนักมวยจากรัสเซียนะครับวันนี้ต้องขอบคุณ ทางบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนทางไก่ย่าง5ดาวแล้วก็นมสดเมจิใหม่ทุกวันด้วยนะครับ
ครับมักซีนี่เป็นมวยซ้ายเหมือนกันนะครับทางเดียวกับโอเลดงเลยครับ
เบียดมาเรื่อยนะครับโอเลดงความเร็วริเคนนะครับจากรัสเซีย แล้ววันนี้มีรางวัลเยอะเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะอย่างโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับ21 สาขา แล้วก็เข้าสู่ซ่อมถึง8 ปีนะครับรับการซ่อมเครื่องไปแล้วทำขยับไปเลยโอ้นี่
โอ้โห ลงเลยครับ ประมาณ4 นับแล้วครับ4 5
โอ้
6 7 8โอ้โหชุดนี้4หมัดหน้าแดงไปแล้วครับ รัสเซียหน้าแดงโดนนับไปแล้วครับยก2นับ8
ไม่เลี้ยงแล้วนะครับมาทำท่าไม่เลี้ยงเลยทีเดียวริเคนโดนเข้าไป 4-5 หมัดเต็มๆเลยนะครับ มาร่างกายต้องยอมรับดีขึ้นเป็นลำดับเลยทีเดียวอดีตแชมป์โลกของเรานะครับโอเลดง CP เฟสมาร์ท
ตอนนี้ทำการเก็บตัวครับอยู่ที่ภูเก็ตท็อปทีมด้วยครับถือว่าร่างกายฟิตเปรียโอเลดงแล้วก็ที่สำคัญครับรัสเซียครับนักชกจากประเทศรัสเซียนี่ที่แฟนหมัดมวยรู้จักกันดีครับยูริอาบาชคอฟในอดีตนี่ปะทะฝีมือกับเมืองชัยกิติเกษมฉัตรชัยสาสกุลนะครับหรือว่าฉัตรชัยซีพีเฟชมาร์ท ถือว่าเป็นนักชกเบอร์หนึ่งของโลกเช่นกันแต่วันนี้มาดูครับรุ่นใหม่รุ่นใหม่
สงสัยว่าลำตัวของ ริกเคนนะครับจะเป็นจุดเปราะบาง ชุดแรกนับ8นั้นโดนลำตัวก่อนนะครับ
ดูแล้วก็ดูชั่วโมงนี้ของเราเนี่ยต้องยอมรับนะครับ มากประสบการณ์เยอะ แล้วก็แกร่งด้วยนะครับร่างกายดีตลอด เบียดเข้าไปแล้วนะครับมาดูว่าจะต่อยอยู่หรือไม่อยู่ยกนี้ยก2ได้ไป1นับแล้วเอาเบียดเข้าไปอีก
ดูระวังตัวมากขึ้นนะครับนักชกจากรัสเซีย ปลายยก2ยกนี้น่าจะผ่านครับยก3ไม่แน่ ดูนะครับเขารู้ตัวแล้วนะครับว่า ลำตัวนั้นโดนไม่ได้ หมดยก
ไทเซ็งนี่ ไทเซ็ง ไทเซ็งไทเซ็งไทเซ็ง
โอ้โห ไทยเสงโดนใจกันทั่วหน้า
รถเกี่ยวข้าวจากไทยเสงยนต์การเกษตรจำหน่ายในประเทศอาเซียนแล้ว
ไทเซ็ง
ปวดหัวเป็นไข้ ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอล 500 มิลลิกรัม ซาร่าไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร ซาร่าอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ที่สุดแห่งสปอร์ตออโตเมติก Yamaha Aerox
หาสมุนไพรเหล่านี้มาปรุงยาเพื่อบรรเทาอาการไอให้คนรักของเจ้า เอ้ย ยาแก้ไอตราอาปาเช่บรรเทาอาการไอขับเสมหะทำให้ชุ่มคอบอกแล้วไงไออาปาเช่
ครับเข้าสู่สนามนะครับชมภาพช้ายก2เราได้นับชุดนี้นะครับ1 2 3 4ครับ สุดท้ายขึ้นบนนะครับลำตัวก่อนครับ1 2ล่าง3 4แล้วสุดท้ายเป็นหมัดซ้ายซึ่งเป็นหมัดถนัดของโอเลดงนะครับส่งผลทำให้รัสเซียนั้นโดนนับ8ชมกันต่อนะครับขอบคุณบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดรถกระบะโตโยต้าไฮลักซ์รีโว บริษัทเจริญโภคภัณฑ์นั้นจำกัดครับดร.พงษ์วิเศษไพฑูรย์ประธานผู้บริหารฝ่ายปฏิบัติการของ CP และผลิตภัณฑ์5ดาวขอบคุณตำรวจทางหลวงทุกพื้นที่ครับ
มาลุ้นต่อยก3นะครับอดีตแชมป์โลกโอเลดงนะครับกับริกเคนจากรัสเซียโดนนับไป1ครั้งแล้ว วันนี้ต้องขอบคุณทั้งจิวเจิ้งกูเซิงเจียวหนังนะครับคุณสายชนชัยพัสกุลแล้วก็สีลีน่าสีกิงคอบราด้วยแล้วก็กาแฟวันแมนคอฟฟี่ด้วยนะครับวันนี้มาร่วมงานกันเต็มๆเลยทีเดียวเอาไล่ต่อนะครับโอเลดง
ดูมีพื้นที่ให้เล็กลงแคบลงไปแล้วนะครับ ดูว่าโอเลดงคิดอะไรในใจครับ
มาดูครับคู่นี้ถือว่าน่าติดตามครับมวยระดับโลกและเป็นมวยถนัดซ้ายด้วยกันทั้งคู่โอ้โหถือว่าเป็นการชิงจังหวะกันครับและในวันนี้ครับขอบคุณครับโตโยต้าเคมอเตอร์
โอ้ยกนี้เขา
โดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์นะครับพร้อมด้วยคลองสวนภูรีสอร์ท
ลิเคนยกนี้ดูดีขึ้นนะครับผลงานดูดีขึ้นเน้นมาซ้ายแล้ว
มาดูว่าจะโดนหรือไม่โดนนะครับวันนี้ทางดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์ ในนามของ CP ไก่ย่าง5ดาวนมสดเมจิด้วยแล้วก็หลักๆของเราอีกก็คือ Toyota K Motor นะครับ21 สาขา
ลำตัว
แล้วก็หลังการขายอีก19 สาขา19 แห่งด้วยนะครับพร้อมกันนี้รับประกันซ่อมเครื่องยนต์ถึง8
โอเลดงเริ่ม
ปีเลยทีเดียว
โอเลดงเริ่มเติมไปที่ลำตัวแล้วนะครับซ้ายกับขวาครับจับตาดูครับลำตัวของลิเคน
ตอนนี้ฟิตซ้อมเก็บตัวอยู่ที่ภูเก็ตท็อปทีมครับดูจังหวะโยกสวยงามครับลีลาสายตาไว้ลายอดีตแชมเปี้ยนโลกครับโอเลดง
มาดูว่า มาดูแล้วจะเคาะตรงไหนนะครับเอาไล่แล้วปกติเป็นมวยตั้งรับด้วย มาดูแล้วปอดๆนะครับพี่เช่นจากรัสเซียต่อยมาก็ไม่โอ้โห วืดเหมือนกันเอาเคาะล่างก่อนเคาะล่างก่อนเคาะลำตัวลงไม่ลง
เริ่มแล้วครับ เริ่มจะโดนแล้วครับลำตัวโดนลำตัวแล้วมีสะดุ้งครับขึ้นบนสองหมัด
โอ้โหดูแกแหมดูดีตลอดเลยนะครับแต่พอโดนลำตัวแล้วแหมทำท่าจะน้อยใจแล้วครับนักชกจากรัสเซีย
เป็นมวยที่ต้องยอมรับนะครับประสบการณ์เยอะกระดูกแข็ง ในนามเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นนะครับ ซ้อมถึงซ้อมดีด้วยอดีตแชมป์โลกเรื่องร่างกายดีแล้วไม่ต้องห่วงเลยมีโอกาสได้ชิงด้วย
ไทยสร้างชื่อเสียงสุดๆนี่เดินทางไปป้องกันตำแหน่งแชมเปี้ยนโลกที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับคู่ควงไปกับพงศักดิ์เล็กไก่ย่าง5ดาวยิมชนะรวดทั้งคู่เลยทีเดียวตอนนี้มาดูฟอร์มกันครับโอเลดง
วันนี้ยกนี้นะครับยกนี้เขาดีขึ้นครับ
หมูกระเทียมว่าคุณนะทำไมอร่อยขนาดนี้
เพราะใช้คุโรบุตะสันนอกทำจ้ะ
มิน่าถึงได้นุ่ม มิน่าถึงได้ ช่ำ
มิน่าล่ะ ถึงได้มากินข้าวบ้านเราบ่อยๆ
มาแล้วหมูดำสันคอผัดน้ำมันหอย
หมูดำซีพีคุโรบุตะอีกระดับของความอร่อยนุ่ม
โตโยต้าเคมอเตอร์สาขาที่ 21 ศรีนครินทร์เทพารักษ์โชว์รูมและศูนย์บริการทันสมัยครบวงจรบริหารงานโดยมืออาชีพตระกูลสมภพรุ่งโรจน์คิดถึงโตโยต้าคิดถึงเคมอเตอร์
วิงเวียนศีรษะทาถูทาถูยาหม่องตราถ้วยทองเคล็ดขัดยอกทาถูทาถูยาหม่องตราถ้วยทองแมลงสัตว์กัดต่อยทาถูทาถูยาหม่องตราถ้วยทองยาหม่องตราถ้วยทองมิตรคู่เรือนเพื่อนคู่ตัว
ชมผลงานในยกที่แล้วครับยก3ลิเกนต่อยได้ดีขึ้นนะครับออกหมัดมากขึ้นแต่ว่าลูกเน้นลูกหนัก เริ่มเข้าทางโอเล่อีกครั้งนะครับเมื่อเข้าสู่นาทีที่3ทำได้ดีครับ ขึ้นยก4ขอบคุณคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ครับบริษัทโตโยต้าเคมอเตอร์จำกัดผู้จำหน่ายโตโยต้าบริษัทถ้วยทองโอสถจำกัดคุณชัยสิทธิ์พิสารก่อสกุลหรือเฮหมูนะครับ CEO ไทยเสงยนต์กรุ๊ปผู้นำรถเกี่ยวข้าวในอาเซียน โดยบริษัทไทยเสงยนต์การเกษตรจำกัดและบริษัทบุญส่งโอสถเด็กในพานทองจำกัดยา ตรา9เหรียญน้ำมันยาตรามาวินและยาแก้ไอตราอาปาเช่
มาสู้กันต่อยก 4นะครับ วันนี้ทางดร.พงษ์เศรษฐ์ไพฑูรย์ พร้อมทั้งเสี่ยเนาด้วยนะครับพร้อมทั้งโปรโมเตอร์เสี่ยตังด้วยทั้งไก่ย่างห้าดาวนมสดเมจิแล้วก็โสมกะหรี่ตะมูจ้าบด้วยวันแมนพร้อมทั้งจีเจิ้งปู่เซินศรีลีน่าด้วยนะครับเอาบนเวทีไล่อีกแล้วนะครับโอเลดงยก 4
ได้นับยก2นะครับ3เขาดีขึ้น4เป็นยังไงครับ ลำตัวนั่นแหละครับ
เอา
ยามาที่ลำตัวแล้วนะครับหน้าท้องและชายโครง
ถือว่าเป็นนักชกที่อีกหนึ่งความหวังแล้วครับสำหรับโอเลดง CP เฟชมาร์ทก็ตามที่ถามมานะครับเจ้าตัวก็อยากจะสร้างประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งครับเป็นแชมเปี้ยนโลกจากภาคใต้ที่ได้ครองตำแหน่งแชมเปี้ยนโลก2สมัย
นี่เลยครับ
ก็ถือว่าโอกาสแหมไม่น่าจะไกลเกินเอื้อมแล้วครับสำหรับโอเลดง
นี่แหละครับอดีตแชมป์โลกของเรานะครับ แล้วก็อย่างโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับ
ก็
ก็21 สาขา แล้วก็รับประกันเข้าศูนย์ซ่อมถึง8 ปีมี19 แห่งนะครับโทรศัพท์หมายเลขก็ติดต่อได้เลยนะครับนึกถึง โตโยต้าแล้วก็ต้องนึกถึงเคมอเตอร์ครับ
ยก4ดูริเคนหนีมากขึ้นนะครับ จังหวะออกหมัดนั้นน้อยลง ท่านผู้ชมที่เพิ่งเปิดช่อง7นะครับอย่าไปไหนเลยครับเปิดไว้อย่างนี้เลยครับเดี๋ยวดูวันเฮงครับป้องกันแชมป์ครั้งที่6
มาดูครับนักชกที่เขาว่ากันว่าเก่งที่สุดในโลกนะครับของรุ่น 105 ปอนด์หรือว่ามินิมัมเวทครับ
ไม่เคยแพ้ใครนะครับสำหรับวันเฮงวันนี้ท่านต้องเชียร์ที่หน้าตู้
เอา เดินตลอดดูแล้วเหนือชั้นเลยนะครับเหนือชั้นเลยทีเดียวโอเลดงว่าจะเก็บได้หรือเปล่าเท่านั้นเอง นี่เบียดติดตลอดแล้วเอาซ้ายไปก่อน
ไม่ออกหมัดแล้วครับ
เคาะลำตัว 3-4 หมัดเอาริเคนทำท่าปิดแล้วทำท่าเหนื่อยแล้วนะครับริเคน
ทำทัก ถอดใจหรือเปล่านะครับยกนี้ไม่ออกหมัดถอดใจหรือเปล่าครับลิคิเจน
ต้นนี่แกสู้มากครับแต่พอวัดไปแล้วรู้สึกว่าจะเสียเปรียบตอนนี้1เกมก่อนครับหมดยกก่อนครับ
โอเลดองกับลิคิเจนจากรัสเซียผ่านไปแล้ว4ยกนะครับ ดูนะครับ จังหวะโดนหมัดซ้าย เมื่อยกที่4ที่ถือว่าเป็นหมัดชัดเจนของโอเลดงและหลังจากนั้นครับ เป้าใหญ่คือหน้าท้องกับชายโครงท่านผู้ใหญ่หลายท่านเดินทางมาที่นี่แล้วนะครับกราบขอบพระคุณครับ และก็ต้องขอบคุณครับบริษัทโกมินส์โปรดักต์จำกัดยาดมตราโปยเซียนพิมพ์เสนน้ำตราโปยเซียนบริษัทลีน่าประเทศไทยจำกัดครับสีลีน่าสีคิงคอบราคทินซิลสีโปลีน่าคุณทรงวิทย์คุณขจรศักดิ์ศักดาพงศารักกรรมการยุติแล้วนะครับ เกิดอะไรขึ้นครับเชือกผูกรองเท้าหลุดออกมา กลับไปที่มุมตัวเองนะครับให้พี่เลี้ยงจัดการสมัย ไม่งั้นก็จะเกิดอันตรายได้นะครับคือเหยียบที่ปลายเชือกแล้วตัวเองนั้นล้มลงไป เอาละครับ
ต้องให้
พี่เลี้ยงจัดการเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะได้ชมกันต่อ ในยกที่5ชมต่อครับ
เอา มาสู้กันต่อนะครับว่าจะสู้ถึง6ยกหรือเปล่า ริเคนนะครับจากรัสเซีย ของเราก็อดีตแชมป์โลกโอ้โห
อุ้ย
งอเลยอ่ะ
หมัดเด็ดครับชายโครงด้านขวาครับ เสียงดังฟังชัดนะครับ5แล้ว6 7 8ไหวไหมสู้ไหมสู้ครับยังสู้ แต่หน้าตาไม่ไหวแล้วนะครับหน้าไม่สู้แล้วนะครับ
เอา นี่นะครับ วันนี้
โดนตุ๊บเดียวเลยครับกองลงไปเลยครับนับที่2
ทำท่ายอมแล้วนะครับเอามาดูโอเลดงจะเอาอยู่เอาเล่นลำตัวทำท่าไปแล้วไปแล้ว
จบเลยครับจบยก
โอ้
5จบยก5ตาลอยเลยครับ นี่ครับ บ่อของลิคิดเช่นอยู่ที่ชายโครงขวานี่เองครับ พักชมโฆษณาสักครู่ครับเชิญครับ
Hilux Revo ภาคไหนๆก็ยืนยันความหนึบ โค้งไหนก็มั่นใจ มีช่วงล่าง DCS สักอย่างยังไงก็เอาอยู่ ที่สุดกระบะคู่ใจคนไทย Hilux Revo แรงจริงหนึบจริง ยืนยันแชมป์ปีที่ 11 ของ Hilux พิเศษซื้อวันนี้รับเพิ่มบัตรกำนัลเครื่องใช้ไฟฟ้าถึง 31 มกราคมนี้
ก่อนจะสนุกกับเพื่อน เตรียมไส้กรอกซีพีค็อกเทลรมควันก่อน
หอมกลิ่นรมควันอร่อยเบรกแตกที่เซเว่นอีเลฟเว่น
CP Easy Snack
ตาฟ้าตาเวลมาแล้วค่ะตาเวลแข็งแรงทนทาน ตาเวลสวยล้ำนำสมัย
ผมมั่นใจในคุณภาพและบริการด้วยหัวใจ
ยิ่ง confirm ตาเวล
รัสเซียไปแล้วเวียดนามมาต่อครับ กลับมาที่สนามนะครับชมผลงานทั้งหมดของ คู่ถ่ายทอดคู่แรกของศึกมวย CP เฟรชมาร์ทและคาราวาน CPF จากพิษณุโลกครับโอเลดง CP เฟรชมาร์ทรองแชมป์โลกอันดับ 4 รุ่นซูเปอร์ฟลายเวทของ WBC นะครับกับนักชกจากรัสเซียคือวลามิเดียริคิเชนครับยก 2 เราได้นับไปแล้วนะครับนับ 8 แล้วหลังจากนั้นยก 3 ก็เน้นนะครับแต่ว่าผ่านได้ยก 4 ผ่อนลงมานิดหนึ่งครับเขาสู้ได้ดีขึ้น มาถึงยก 5 นะครับ นี่นะครับนี่เป็นทั้งหมด รวมๆครับบัตรเนี่ยครับลำตัวนะครับ ส่งให้ ลิเคนสุดลงไป เป็น 3-4 หมัดสุดท้ายนะครับและทำให้จบยกนี้เองครับ พบกับคุณสมิงขาวบนเวทีครับเชิญครับ
ท่านผู้ชมครับแค่ยก5นะครับอดีตแชมป์โลกของเราก็ ซัดนักมวยชาวรัสเซียเรียบร้อยไปนะครับกรรมการชูมือเลยครับ ชนะแบบหมดทางสู้ยกที่5ในนามของ CP เข้าเลยครับคุณตีเพชรดีของเรา CP เจริญพระกอาหารจำกัดมหาชน แล้วก็ทุนสเปเชียลด้วยคลองสวนภูรีสอร์ทนะครับ พร้อมติดตามมาด้วยทิฟฟี่ โสมเกาหลีตะกุจับด้านป้ายหลังครับโสมเกาหลีแล้วก็ยาหม่องตราถ้วยทอง ยาดอง9เหรียญ วันนี้คุณพิษณุนะครับก็จาก ภาคเหนือตอนล่างนะครับวันแมนคอฟฟี่คุณรัศรินสงประเสริฐแล้วก็ศรีลีน่าสีคิงคอบราคุณขจรศักดิ์ศักดาพงษานุรักษ์ไทยเสงยนต์การเกษตร เครื่องเกี่ยวนวดข้าวนะครับไทยเสงยนต์การเกษตรสมไพรจีนจิ๋วเจิ้งปู่เซินเจียวหนังคุณสายชนชัยพัสกุลแล้วก็จิ๋วเจิ้งอีชี่เจียวหนังช่างหนูเมืองพิจิตรปั๊มน้ำบาดาลยินดีเทอร์ไบด้วยแล้วก็ติดตามด้วยเครื่องครัวสตาร์เวลวันนี้มอบให้กับอดีตแชมป์โลกของเรานะครับโอเดดง CP เฟสมาร์ทพักสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวมาชมมวยคู่ที่2ต่อครับ
วัยรุ่นเป็นยังไงกันบ้าง
ไม่อยากได้เงินเหรอ ต่อให้สองเสาเลย
ฮะไม่ได้การแล้ว พลาดไปก็แก้ไขได้ ท่อน้ำไทยท่อน้ำใจ